ราคาทองวันนี้เรามาอัปเดตราคาทองประจำวันศุกร์ที่ 3 เมษายน 2563 กันนะครับ ว่าราคาจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงกันมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามกันเลยครับ มาดูราคาทองวันศุกร์ที่ 3 เมษายน 2563 เมื่อเวลา 9:26 น.ประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ราคาปรับขึ้นจากเมื่อวาน 200 บาทนะครับ เริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 24,850 บาท ขายออกอยู่ที่ 25,050 บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่กรัมละ 1,610 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 24,470 บาท 60 สตางค์ ขายออกอยู่ที่ 25,550 บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาอยู่ที่ 3,131 บาท 25 สตางค์ เมื่อรวมกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะอยู่ที่ 3,631 บาท 25 สตางค์นะครับ ถัดมาจะเป็นราคาทอง 1 สลึง ราคาอยู่ที่ 6,262 บาท 50 สตางค์ ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 6,762 บาท 50 สตางค์ ขยับมาดูที่ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ 12,525 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะอยู่ที่ 13,025 บาท และราคาทอง 1 บาทจะอยู่ที่ 25,050 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะอยู่ที่ 25,550 บาท ราคาค่ากำเนิดเฉลี่ยนะครับ ก็ในแต่ละร้านก็จะคิดราคาแตกต่างกันออกไป ก่อนจะทำการซื้อขายราคาทองก็ต้องสอบถามกันก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ